รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยโปรดเก็บอาการให้อยู่อย่าหัวเราะเสียงดังนะจ๊ะ
สวัสดีครับผมปุ้ยเจบีเรคคอร์ด ชาแนลครับ มื้อนี้ อยู่บ้านไปไปใส่ครับ เมืองพี่น้อง ปู่มหามุณีเอาของมาให้จ้ากว่าไม่หยังเนี่ย มึงเด้อ ท่านี้ขอบคุณไปตั้งปู่มหามุณีครับ อันนี้ เนี่ยปั๊มขวดนมครับพี่น้อง เนี่ยปั๊มขวดนม จักวิตามินจัก อีหยังต่อหยังเนี่ยพี่น้องโอ้ เดี๋ยว หลาย โอ้ตัวนี้บ่เบิดตัวนี้อันขี้อาบน้ำบักลา เนี่ย มีเป็นเซต แล้วก็อีหยัง ของบำรุงอันนี้อันนี้เดี๋ยวของใหม่ทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นยาบำรุงมันได้ไปแก่อยู่เอิ้นยังไง ลูกชัดผสมขิง บำรุงแม่บำรุงลูกอันนี้ อย่าง ขิง นะครับนี่ ให้มาลายซองเลยน้ำขิงบำรุงน้ำนมแม่ อันนี้ ที่โทรถามเราอยู่แม่หยังบุ เฮ้ยจังสี่บ่ แม่หยังบุให้มาสองอันหมดเลย แต่กะ อันนี้ ที่อุดนม โอ้หลาย พี่ หลายครับหลายหลาย เดี๋ยวพี่ อันนี้มาสามกระปุกกับพี่น้องของใหม่มันจะได้แกะ เจ้าของใหม่เนาะไอ้มา เหลือ ปลาแดกคือบ่มาฝากพวกเรามีแบรนด์มีแบรนด์ปลาแดกเป็นของเจ้าของเลยแซ่บแซ่บ แซ่บครับ ปลาแดกของเรานี่สับได้พี่น้องบ่แม่นบดเด้ โอ้ย อันแนวแนวปั๊มนม ใช้สายไฟฟ้าป่ะ โอ้ตัวนี้ไฟฟ้า เขาเปิดเปิดเนี่ยเหรอโอ้นี่ โอ้นี่อุปกรณ์ นี่โอ้ไม่ว่าฝาปิด เดี๋ยว โอ้เปิดเป็นเว้ย ว้าย คือตื่นเต้นจังล่ะพี่น้อง โอ้นี่ตัวนี้ตัว เครื่องวัดอุณหภูมิติ โอ้เครื่องปั๊มนม <laughs> โอ้โอ้นี่จุกนมโอ้เครื่องปั๊มนม แบบไฟฟ้าก็มีสายชาร์จ เพื่อนเอามาให้เมื่อนั้นเอามาฝากไว้อยู่ค่ายพอดี ผมบ่ลาบ่ว่างไปเอานะครับ
แต่ง
เราเลยว่าฝากไว้ก็เลยบ่ได้พอเราแต่กับพ่อกันดูอยู่กับปู่มุณีแล้วก็ นี่พี่น้อง
แต่ง
อันนี้เบาะสวมกับรถ คือสิฮู้ว่าอยากได้นี่ละ บ่ทันได้แกะ เพราะรถคันนี้ มันบ่แม่นเบาะเดียวมันบ่ต้องแกะแต่ก็ตัวนี้ เดี๋ยวสิแกะเบิ่งโอเค ครับมาเบิ่งนี่ บ่ฮู้ว่าในนี้มีหยังเดี๋ยวมาแกะมึง
บ่แม่นงูเหลือมบ่
ว่า งูเหลือมแม่นมันตายติมาแต่หมู่บ้าน ผมก็บ่ฮู้เลยว่ามีหยังเราก็บ่ได้บอกว่า มีหยังฮู้แต่ว่าเราสิเอาของมาฝากน้อง นะครับ ขอบคุณ เป็นเราเป็นผู้ให้ตลอดละปู่มุณี ผู้ใดเห็นเราในคลิปนั้นก็ว่าแต่นี่ จริงแล้วเราเป็นคนจิตใจดีนะครับปู่มุณี นี่ พาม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 จ้าเอ ว่าแล้ว รถเข็นรถเข็น เขาบ่ได้ซื้อแท้รถเข็นรถเข็นอีหลีเห็นแล้วแป๊บๆ โอ้แพ็คดีเดี๋ยวว่าแม่น ที่แพ็คไปเมืองนอกเนี่ยนี่ โอ้ โอ้แพ็คอย่างนี้ โอ้ เยี่ยมเลย
มีดปาดมีดปาด
งอดีแท้ที่บ่ให้ใส่จุดนี้
มีด เมื่อกี้อะมีด มีดปาดเมื่อกี้แหมมีดเมื่อกี้อยู่ไส
เมียด อย่ามันถือบ่ขาด พูดแล้ว
<laughs> ไม่ใช่กล่องสุ่มใช่ไหม
ฮะ
ไม่ใช่กล่องสุ่มใช่ป่ะ
หมออันนี้บ่แม่นกล่องสุ่มเลยพี่น้องไม่ใช่กล่องสุ่มนะ อันนี้ปู่มุณี เอามาให้เองเอามาให้กับกับตัวแกเองเลยแต่ว่าวันนั้นผมติดธุระหรือบ่ได้เขาไปต้อนรับเราอยู่ค่ายเพลงนะครับ เพราะว่าเฮือนผมกับค่ายเพลงนี่ห่างกันสิบเจ็ดกิโลพุ่นเด้ นี่ที่กายลูกที่กับไปดู การจะได้ละบาด เขาการจะได้ละเนาะ ตัวล็อกโอ้ ตัวล็อก ปึ๊บ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องมีตัวล็อกอีกแค่ นี่ โอ้เมีย เสร็จ
จะได้ขี่วะเนาะวันนี้
<laughs> เนี่ยมันหรออันนี้ไม่ยัง เนี่ยเบียกดิ
นี่คืออะไร
นั่นน่ะสิ เดี๋ยวมันต้องมีหมดเป็นนี่บ่
จะได้ใส่ว่าล่ะพี่น้องโอ้ย
ออกแล้ว ตัวนี้มันคือบ่ล็อก เสีย อ่ามันต้องมีหมดเอาเนี้ย
นี่นะตัวนี้ อันนี้คืออะไร ดันออกมาสิพ่อ ดันตัวนี้ดึงดึงตัวนี้ออกมา
นะ ถึงแล้ว
ดึง ดึงยัง
เนี่ยมันติดอะไรจักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวเราต้องเอาขานี่ออกมาก่อน ขานี้มันไปมุดอยู่ไหน เดี๋ยวนะ ขานี้ ปึ๊บ ปึ๊บไล่ดูก่อนจุดที่มันจะติด
อัน เรื่องประกอบอะไรบ่ถนัดเด้พี่น้อง แต่ว่าให้รื้อนี่รื้อคักอีหลี
ตัวนี้มันต้องยืดได้เนาะ นี่ นี่นี่นี่ นี่สิได้แล้ว จับจับนี่วันนี้ เออเออจับไว้จับไว้ได้สิดึงกับพี่จับพี่น้ำ เออ ห่าน
พังพังพัง
แม่นบ่ล่ะ
พัง
ปึ๊บ ปึ๊บ ล้อหลังต้องกางก่อนแม่เนาะ ง่อยเมเดเมเดล้อหลังไม่กางนี่ ว้าย ใส่บ่อันนี้บ่แม่น อืม คู่มือก็บ่ได้มาบาด มีบ่คู่มือมัน เดี๋ยวนอนลงก่อน อืม
มันนอกพี่น้องเอ้ย
อันนี้มันหยัง
บ่เคยมี
เพียงของเราอยู่นี่
โอ้ คิดคิดว่าน่าจะแพง ถ้าใครจังหวัดพี่น้องแสดงความคิดเห็นว่าเบิ้ง
อืม
ผู้ใดเคยใส่
ผู้ใดเคยใส่แบบนี้พี่น้องบอกได้ไหมนี่ นี่นะมันต้องก้างนี่นะ
บอกมาในเม่นนะพี่น้อง
ปึ๊บ ปึ๊บ
นี่ใช่
ตัวนี้มันต้องอยู่ขึ้นได้เนาะ
นี่ล็อกอะไร
ปึ๊บ หืม นั่นแหละ ล็อกอะไร
นี่ไง
เออ
เอ้ยฟังพูดลาฟังพูดยังไม่ไม่เอาออกเลยมันก็จะหักตัว
แบบไหน
ดันขึ้น
ฮะ
นี่ดันโอ้ยมันนอกแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ เอาหักตัวนี้หักกี่เหลี่ย
<laughs> นั่นเห็นบ่ เอ้ยพังแล้ว
ออกสุดยัง
ไม่ได้ใส่เลย
นี่
ไปทางเขาแล้วพี่น้อง <laughs> หักว่าหันหรือหักตอนไหน
อ๋อ อ๋อตัวนี้มันทำอย่างนี้ โอ้คนส่งมามันหักโอ้ อ่า นี่ เก็บค่าสายมันล็อกได้บ่นะบ่ล็อก นี่ตีโอ้นี่นี่นี่
เขาก็จะมีที่ล็อกของเขาอยู่แหละ
โอ้ยเนาะ
อะไร
โอ้มันปรับได้ที
แล้วตัวตัวที่มันหักมันมีผลอะไรไหม
มันค้ำตัวนี้ไง เดี๋ยว อืมมันมาค้ำตัวนี้ เดี๋ยวดูในยี่ห้อมันหาอะไรเปลี่ยนเนาะ <laughs> พี่น้องของก็ดีๆมาให้ โอ้ ยี่ห้อยังบุญ โอ้มีสองชั้นเลย ตัวนี้มีหมวกขึ้นในพร้อมเลย คือมันนั่งได้สองคนเรื่องเลยเดี๋ยวไปยีก อันนี้ อืม ปั๊บ อืมหยกมาพี่ หนึ่ง โอ้นี่ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างบุใส่ไปได้บุ <laughs> อ้าวจะได้กะ เดี๋ยวเดี๋ยววิธีเฮ็ด ล็อกนะครับล็อกให้อยู่ ตัวนี้มีหมองคอ โอ้ถอดได้พร้อม อืม อ่ะ จะได้ขอบคุณไปทางปู่มหามุณีขอบคุณหลายๆครับที่ส่งของเล่นมาให้บ่ว่าจะเป็นรถเข็น เบาะนั่งในรถแล้วก็ของใส่ของ แฟนผมนะครับเมียผมนะครับ ว่าจะเป็น อิหยังเกาะ ผง ขิง อ่ามาส่งน้ำอุ่น ดื่มได้บำรุงนมน้องนะครับ คลิปนี้ ขอบคุณปู่มุณีขอบคุณพี่น้องทุกท่านเข้ามารับชมครับให้ท่านอยู่ดีมีแห้งจากไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับขอบคุณครับผมสิประกอบรถให้ลูกใหม่ก่อน